อ๋อ
ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆ YouTube เนาะวันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ พี่ตู่เนาะพี่ตู่ชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ
ชื่อสำเรืองพินงรำ
เออพี่สำเรืองพี่นงลำครับ วันนี้ต้องบอกว่าเจ้าของฟาร์มนะครับ พาเราขับรถเที่ยวชมฟาร์มนะครับ ที่ฟาร์มบ้าน
บ้านนาบ้านเรา
นาบ้านเรานะครับ
ครับ
ถามว่าฟาร์มนี้อยู่ที่ไหนนะฮะก็อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานี่แหละครับอำเภอกระสังนะครับ มาทางลำดวนนะครับ เส้นเส้นทางลำดวนนี้เราสามารถทะลุไปที่อำเภอสตึกได้ใช่ไหมพี่
อำเภอสตึกได้หลักกิโลเมตรที่ 11 นะครับ
เออนี่ครับ
อ่าก็จะถึงฟาร์มบ้านนาบ้านเรานะครับ ศูนย์เรียนรู้การเพาะปลูกอินทผลัม
อ่า ครับ
นะฮะแบบเชิงธุรกิจอย่างแท้จริงครับนะฮะ
ใช่ครับ
อุ้ยทำไมลูกมัน
นี่คือ
นี่
มันออกลูกดีนะปีเนี้ย
ของแท้แน่นอนตัวจริง
เพิ่งเห็นนี่แหละ
นี่คือต้นอินทผลัมที่อายุ 4 ปีนะครับ อายุ 4 ปี
นี่นะครับ
แล้วก็สิ่งที่เป็นมหัศจรรย์ที่สุดหลัก ๆ ก็คือ มันปลูกที่นี่มันออกลูกตั้งแต่ 13 เดือน
สิบสามเดือน
ก็คือเอาเอาง่ายๆเลยหนึ่งปี ให้ผลผลิตสองปีให้ผลผลิตสามปีให้ผลผลิต และครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ที่ให้ผลผลิต ก็คือความต่อเนื่อง
อืม ต้นนี้นะพี่นะ
มัน
นับดูดี
สี่รุ่นแล้ว
อ่าสี่รุ่นแล้วครับ เดี๋ยวเราดูภาพรวมก่อนแล้วแล้วค่อยแวะมาลงดู
เอ่อพี่พี่ตู่ครับหนึ่งต้นนี้มีกี่ทลายครับ
หนึ่งต้นนี้เราเราตีว่า
เจ้าของได้ได้นับไหม
อันนี้
สักสิบทลายกันแล้วกันนะฮะ
สิบทลาย
สิบทลายค่ะ
ฮะทลายละอย่างตีอย่าง
ประมาณห้าโล
อ่านี่ครับ
ต่ำห้ากิโลนะครับ
ห้ากิโลกิโลกิโลละห้าร้อย
นะฮะ
กิโลละ
ห้าโลนับนับนับ
เท่าไหร่
กิโลละห้าร้อยมันง่ายครับ
กิโลละห้าร้อย
กิโลละห้าร้อยนะครับ ต้นละสองหมื่นห้า
โอ
โอ้
้
ครับ
ย
ย
ครับ นี่เห็นไหมดูชัดๆ
นี่
ตะมุบตะมิบเลยเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูครับ
อ่าเดี๋ยว มาพี่ตู่มา
นะฮะจะได้เห็นว่า
นี่มามาทีมงานครับ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
ของจริงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปปลูกที่โรงเรียนเรา
อุ้ย
เราจะไปเราจะแข่งกับบ้านบ้านนาบ้านเรา
บ้านนานาวันเรา
เราสองต้นเราก็ได้แล้วสี่
นี่นี่เอาพี่
แต่แต่บอก
หมื่น
ในนามผู้ปกครองเข้าไปด้วยครับ
ขอบอกขอบอกพอนิดหนึ่งนะครับ แข่งรถแข่งเรือแข่งได้นะครับ
ไอ้ตือ อันนี้สิบโลไว้สิบโล
โอ้
แต่ถ้าแข่งกับบ้านนาบ้านเรานี่เหนื่อย
โอ้
ห้ามนะ ห้ามใช่ไหม
สิบโลปู สิบโลเหรอเออ
อ่า
น่าจะถึงนะเนี่ยเจ็ด
อันนี้ขอขอ
โห
โลได้
อนุญาต
แต่ลูกใหญ่มากเลยนะ
ค่ะ
แผนกล้องให้ผอโรงเรียนบ้านศรีภูมิหน่อยครับ
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าผอคนไหนอ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มบ้านนาบ้านเรานะครับที่
พี่พี่ พี่สำเร็จ
ที่ที่ได้นำเรียนไปเมื่อกี้นะครับ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราใกล้ๆนี้เองครับเพื่อนๆนะครับ คือผมต้องบอกว่าต้องเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวที่นี่ได้เลย แล้วก็เรียกว่าเจ้าของไร่ที่นี่นะครับ พี่ตู่นะครับ เป็นกันเองสุดๆครับ
มาที่นี่ได้สะบัดของจริงนะครับ อยากอยากรู้เรื่องอินทผลัมมาที่นี่นะครับ รู้รู้ครบจบทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่กระบวนการนะครับ เพาะเลี้ยงจนเก็บเกี่ยวแล้วก็แปรรูป
กี่เดือน
พี่ตู่เดี๋ยว
นะครับ
กี่เดือนได้เก็บ
วันนี้ขอเป็น EP หนึ่งเราอย่าเพิ่งพูดอะไรไปเยอะกว่านี้ เดี๋ยวต่อไปมี EP สอง
EP สอง
เออค่ะ
EP ส
ดู EP สองค่ะ
อ่า EP หนึ่งวันนี้เอาแบบคร่าวๆรอบๆไปก่อน
ดู กี่เดือน
ยังไม่ให้ลงรายละเอียดนะครับ
กี่เดือนถึงจะได้เก็บ ร้อยห้าสิบวัน
ร้อยห้าสิบวัน
ตอนนี้มันได้ประมาณ
ค่ะ
90 วันครับ
ร้อยห้าสิบวันมันจะออกเหลืองสุกค่ะ
ก็ 90 วันแล้ว ชึบๆอีก
ทับสิวันเหลืออีกหกสิบวัน
เอะเราเรามีไอ้ที่มันเหลืองๆบ้างไหมครับ
อย่างค่ะ
อ่า ยังไม่มีฮะรุ่นยังไม่มันมีกำลังจะเกือบจะเหลืองแต่ว่ายังไม่มี
อันนี้รุ่นแรกเลย เพราะ
เพราะว่ามันเป็นฤดูกาลที่มันไม่ได้ออกนอกฤดูครับ
อ่า
ฮะ
นี่อ่ะตัวครับ
ครับ
นี่ครับนี่เป็นเจ้าของฟาร์มที่หล่อที่สุดในจังหวัดบุรีรัมย์
ก็ รอที่สุดในนี้ด้วย
นี่แล้วก็วันนี้โดยบังเอิญเนาะพอติดสอยให้ตามผู้ปกครองมาด้วยนะครับ ไม่รู้แหละศึกษาดูงานไปแล้ว ยังไงก็ต้องเอาไปปลูกโรงเรียนสักต้นสองต้นไว้ดูเล่นๆนะครับ เออตรงนู้นตรงนู้นก็ใช่นะครับ เพื่อนๆครับ
ตรงนู้นก็ใช่ครับตรงนี้ก็เป็นส่วนขยายจากท้องจากท้องนาที่อ้างว้างนะครับ
เออเนี่ยทั้งหมดเลย
มาเป็นทุ่งอินทผลัมที่เขียวเชอุ่มนะครับฮะ
ครับผม
แล้วก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นจุดชมวิวด้วยไหมนะครับ
ขอขอขอรอบดูก่อนได้ไหมครับอ่า
เอาขอรอบก่อนนะครับ ขอรอบก่อนแทน
เดี๋ยวผมผมผมมีบทสัมภาษณ์พี่ตู่อยู่
ขอรอบก่อนเราฮะครับ
อ่า เดี๋ยวจะขออนุญาตถามว่าจุดเริ่มต้นของการที่พี่อยากอยากอยากทำตรงเนี้ยเลยนะครับ ที่มันเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยมันมาจากตรงไหนพี่อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเรา
จริงๆแล้วนะความคิดก็คือไม่มีอะไรครับ
อ่า
ความคิดเป็นความคิดก็คือความรักบ้านเกิดนะครับ
ครับ
เราไปทำธุรกิจอ่าได้ในระดับหนึ่งสุดท้ายเราก็อยากกลับมาบ้านเกิด พอเรากลับมาบ้านเกิดปุ๊บเราจะทำยังไงอะครับ
อืม
ก็เข้ามา พอมาปุ๊บไม่มีห้องแอร์ให้ลูกนอน ก็จะต้องมาสร้างบ้าน ก็เลยมาสร้างที่นี่นะครับ
อืม
พอมาสร้างที่นี่ปุ๊บเราก็ต้องหาคนมาเฝ้ามาเลี้ยงดูพอเฝ้ามาเฝ้ามาดูแลบ้าน
ครับ
ก็ต้องหางานให้ทำให้มันมีงานอย่างต่อเนื่อง ก็เลยออกคอนเซ็ปต์เป็นลดพื้นที่ทำนา
อืม
ปลูกหญ้าเลี้ยงวัว
ครับ
แล้วก็ทำเกษตรผสมผสานปลูกอินทผลัม
งั้นแสดงว่า
ผลไม้ทางเศรษฐกิจระยะยาว
แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นเคยเป็นพื้นที่ทำนาใช่ไหมครับ
เป็นพื้นที่ทำนาที่จะต้องไปพึ่งเทวดาบนฟ้า
พี่
ถ้าฝนตกก็ได้ทำนา ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่ได้ทำนา
โอ้ ครับ
ครับ
แสดงว่าตรงนี้เราเราเราต้องมีการถมดินด้วยใช่ไหมพี่
ต้องต้องมีการปรับ เพราะว่าอินทผลัมอ่าถ้าใครบอกว่าเป็นอินทผลัมเป็นพืชทะเลทรายไม่ชอบน้ำไม่ใช่ครับ
ครับ อ๋อ
อ่าพืชทุกชนิดชอบน้ำ
ครับ
ที่เหมาะสม อินทผลัมก็เช่นกัน แต่อินทผลัมไม่ชอบน้ำท่วม
อืม
นะครับ นั่นก็คือที่มาเราจะต้องปรับพื้นที่ให้มันเหมาะสมกับการเพาะปลูกอินทผลัมครับ
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับคือแรงบันดาลใจนะครับของของพี่ตู่นะคุณสำเรืองนะครับ
อ่า
ที่ถือได้ว่าเป็นเจ้าของไร่ที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดได้ไหมพี่ตู่
อ่าก็
หรือหรือยังไง
อ่า เป็นไร่เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ที่อันดับต้นๆของเมืองบุรีรัมย์
อ่าเอาเป็นอันดับต้นๆเนาะเราเราไม่ใช้คำว่าใหญ่ที่สุดแล้วกันนะ
ครับอันดับต้นๆของ อ่าใช่ อันดับต้นๆของเมืองบุรีรัมย์ที่มีครบจบทุกอย่างสามารถมาเดินมาดูได้นะครับ
ครับ
นั่นก็คือสิ่งที่เป็นกำไรให้กับทุกคนก็คือมาเดินมาดูได้
ครับผม
ครับ ทุกคนแค่ฟังชื่อทุกคนเป็นเจ้าของครับ เพราะฟาร์มบ้านนาบ้านเรา
บ้านนาบ้านเราโอเคนี่นี่คือที่มานะครับนี่คำถามที่สองพี่ตัวฮะคือเรามีแรงบันดาลใจแล้วแหละแล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วแหละทีนี้ปัญหาและอุปสรรคมีแน่นอนถูกไหมพี่มีมีมีหลายหลายครั้งที่มีคนพูดถึงเราไหมว่าเออเราทำแบบนี้มันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ครับ เอ่อนะครับเรื่องปัญหาและอุปสรรค
ครับ
เป็นมีครับฮะคำคำอ่า
เอ๊ะ
คำถามที่เกิดขึ้นฮะอ่าถามว่าทำไมมันมาปลูกหญ้าแล้วทำไมมันไม่ปลูกข้าว
อ่า
แล้วมันจะอยู่ได้เหรือ
ครับ
แล้วมันทำธุรกิจที่กรุงเทพมันไม่ไหวใช่ไหม มันถึงได้กลับมาอยู่บ้าน
เออ ครับ
แล้วมันมาอยู่แล้วมันทำแบบนี้มันจะอยู่ได้ไหม เชื่อเหอะ อีกสักหน่อย เดี๋ยวมันก็ต้องหนีกลับไป
นี่คือที่เราเจอ
นี่คือ นี่คือที่เราเจอนี่คือคำพูดของชาวบ้าน
อ่าทีนี้แล้วพี่ตู่มีวิธีการในการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นแบบนี้ยังไงครับไม่สนใจหรือหรือเราจะต้องพิสูจน์ให้เขาเห็น
นะครับ เอ่อสิ่งสิ่งที่สิ่งที่เขาพูดมา ผมไม่ได้ไปสนใจอะไร เพราะว่าอ่าคือคือคนพูดอ่ะ
ครับ
มีปาก มีความคิดเขาอยากพูดก็ให้เขาพูดไป
ครับผม
แต่เราทำตามความคิดที่เราคิดและวางแผนไว้แล้ว
อืม
นะครับนะฮะคอนเซ็ปต์ที่ผมออกมาลดพื้นที่ทำนา มันชัดเจน
ครับพี่
นะฮะถ้าอยู่ๆแล้วผมทำนาเหมือนเหมือนชาวบ้านก็เป็นเหมือนชาวบ้าน
ครับ
แต่ผมไม่ทำนาเหมือนชาวบ้านนะครับ ผมมาปลูกหญ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราฝั่งนู้นมันจะมีหญ้าเนเปียที่จะ
อ่าที่ไว้เลี้ยงสัตว์ใช่ป่ะ
ต้องบอกเลยว่า ที่เอาไว้เลี้ยงสัตว์นะครับแล้ว
ครับยาเนเปีย
แล้วหญ้าเนเปียเนี้ยสามารถเก็บเกี่ยวได้ปีละไม่ต่ำกว่าห้ารอบ
โอเคครับ
นะครับ แล้วหญ้าเนเปียเนี้ยมันมีมันมีรอบอาเก็บเกี่ยวของมันอยู่ประมาณ 2 เดือนนะครับ ใน 1 รอบต่อ 1 ไร่ได้ที่นี่นะฮะได้ประมาณ8ถึง10 ตันนะครับ มูลค่าที่สับออกมาเป็นหญ้าแล้วตันละ 2,000 บาท
ครับ
นะครับ
แล้วไอ้หญ้าที่ที่เราเก็บเกี่ยวเนี่ยมีมีหน่วยงานหรือมีที่ไหนที่มารับซื้อเราใช่ไหมครับหรือยังไงครับพี่
คนอ่าเป็นคำถามที่ฮิตมากนะครับนะฮะอ่าคุณสำเรืองคุณคุณพูดแล้วคุณโปรโมทเรื่องหญ้าเนเปียมา
อ่า
แล้วคุณจะรับซื้อไหมแต่ของผมเองผมไม่พอใช้
อ่า อืม
นะครับเหตุผลไม่พอใช้เพราะอะไร ผมมีลูกค้าประจำ
ครับ
ลูกค้าประจำของผมก็คือวัวผมที่ตอนเนี้ยณเมื่อวันที่ 18อ่าพฤศจิกายนปี 58 ผมมีวัวอยู่ที่ อ่า20 ตัว แต่ณวันนี้นะครับนะฮะก็ตีว่า 5 ปีผ่านไป ผมมีอยู่ 200 กว่าตัวครับ และจากพัฒนาจากวัวเป็นวัวชาวบ้านธรรมดา จนมาเป็นวัววากิววัวญี่ปุ่นที่มันมีเป็นเกรดพรีเมียม
วากิว
มีมูลค่าเพิ่ม
อ่าพี่พี่ตู่อธิบายคำว่าวากิวให้ฟังหน่อยเพราะเพราะผู้ชมเราบางทีมีมีหลายหลายระดับเนาะที่เข้ามาชมทีนี้ไอไอเนื้อเนื้อไอวัวธรรมดาเป็นวากิวเนี่ยระหว่างธรรมดากับวากิวเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
ใช่อ่าฮะ วัวธรรมดาเราก็คือวัวไทยที่เลี้ยงแบบชาวบ้าน
ครับ
นั่นคือวัวไทย
อ่า
แต่วัววากิวก็คือเป็นอ่าอ่าน้ำเชื้อจากญี่ปุ่นที่เราเอามาผสมกับวัวเรา
อ๋อหมายถึงว่า
แล้วมันก็เป็นแปลงเป็นลูกครึ่ง
ครับครับ
นะครับ ก็พัฒนาเขาเรียกว่าเอ่อเป็นลูกครึ่งลูกผสมวากิว
พี่เดี๋ยว
นะฮะ
อืมซึ่งจะให้
พี่ยัง พี่จะไปต่อก่อนก็ได้นะ
เนื้อที่
อืมได้
ขอขอขอเบรกออกเจอกันออกสีหน่อย
ไป
เอาไปดูต้นเหลืองนะ
ไปด้วยได้ไหม
ไปด้วยได้ครับ
ไปพี่ไปดู
อ่าโอเคงั้นอ่า
อ่าอ่าพี่เดินเดินนี่นี่เมื่อกี้เราให้ดูต้นเขียว
อ่า
อันนี้แสดงว่าก็ยังมียังมีผลผลิตที่
ตรงนี้ตรงนี้นอกจากอินทผลัมแล้วเราจะเป็นมีเป็นแปลงผักโรงเรือนก็คือตรงนี้
ครับ
ที่ปรับจากอ่าอ่าเป็นกอไผ่ไผ่ตรงไผ่ตรงแล้วก็การดูแลได้ในระดับหนึ่ง แต่เราอยากจะมีความผลิตอาหารให้มันมีความต่อเนื่อง ก็คือจะทำตรงเนี้ย จะทำโรงเรือนปลูกผักในโดมนะฮะที่เป็นเหมือนผักออร์แกนิก
กลางกลางมุ้งเหรอพี่
เป็นผักกลางมุ้งนะฮะ
เออ
ตัวนี้เป็นตัวเพาะเม็ดที่เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นของการปลูกอินทผลัมนะครับ เราไม่รู้อะไรมากมายนะครับ
มันเล็กใช่ป่ะพี่มันดูเล็กกว่าเล็กกว่าที่เราดูมา
อ่ามันเล็ก คือ คือมันมาเป็นสายพันธุ์ประดับ
อ๋อ
จากสายพันธุ์ประดับ
แล้วแล้วทานได้ไหมอย่างนี้พี่
เอ่อมันจะติดฝาดนะฮะแล้วเนื้อมันน้อยสุกแล้วก็จะมีความหวานนะฮะมันจะเอ่อโซนนู้นจะเป็น
อ๋อ แล้ว อ๋อมันไม่มีเนื้อ
ฝาด มันจะไม่มีเนื้อความประดับ
ไม่มีเนื้อ
แต่มันก็จะมีความหวานเล็ก
แล้วก็เนี่ย
ๆ น้อยๆนะครับ
จะติดฝาดอย่างว่าเนี่ยไม่มีเนื้อ
ครับ มันจะมีต้องต้องเอาแบบประมาณอย่างเงี้ยจะมาจะมันจะมีความหวานเล็ก ๆ น้อยๆเล็ก ๆ น้อยๆฮะอ่าตรงที่ฉ่ำๆนะฮะเดี๋ยวค่อยไปชิม อ่า
อืม
ของแท้ <laughs> แต่ถ้าเป็นตัวนี้ไม่มีฝาดนะฮะทุกต้นรสชาติเหมือนกันหมดเลยทุกต้นก็คือ
อืม
อ่า
เอาแล้วอย่างอย่างอย่างนี้พี่ตู่เลี้ยงไว้ทำอะไร
อ่า ที่เราปลูกครั้งแรกเราไม่รู้
อ๋อแล้วแล้วเราไม่ตัดทิ้งนี่เหรอครับ
อ่ายังจะยังไม่ตัดทิ้ง เพราะว่า อ่าเราเรายังคือของเราที่เราปลูกตัวเพาะเม็ดครั้งแรกที่เราปลูกมา เราไม่รู้เราซื้อในตลาดมาปลูก
อ๋อ
นะฮะพอเราซื้อตลาดมาปลูกปุ๊บเราก็ได้อย่างนี้ไง
แสดงว่าพี่ก็ต้องมีการทดลองผิดลองถูกเหมือนกันใช่ป่ะ
มันเป็นการเรียนรู้ที่แบบรู้แบบผิดผิดเอ่อลองผิดลองถูกมานะฮะจนจนณวันนี้เราลองถูกหมดแล้ว
เออ ใช่ไงเออ หมดแล้ว
และเราจะไม่ให้ใครลองผิดนะฮะจะต้องมาลองถูกอย่างเดียว
เออ ครับ
ครับ อารมณ์ของเพาะเม็ดนะครับ มันจะมีการกลายพันธุ์อย่างเงี้ย มีลูกเล็กลูกใหญ่เดี๋ยวผมเอามาลองชิมดูว่า
นี่นี่ตรงนี้อ่ะพี่พี่ตัวเอาแหวกหน่อยนี่นี่นี่ตรงนี้ครับเพื่อน อ่านี่นี่
มัน
อันนี้ฝาดไหม
น่าจะฝาดอะเพราะเม็ดมัน
ผมชิมดูนะ
คือ อะถ้าเป็นเพาะเม็ดมันโอกาส
อืมเนี่ยเออมันฝาดกินไม่ได้เลยพี่ฝาด
มัน แต่มันจะได้ความสวย
ฝาด
แต่นี่คือแต่เราถ้าเราปลูกแต่การปลูกอินทผลัมจะต้อง
อ่ะพี่ ถืออ่าพี่ซื้อไหมครับโอเคอ่าพี่
นะฮะการปลูกอินทผลัมสำหรับหลักสูตรของผมนะครับ ผมจะให้ปลูกมีพอเม็ด 30%และก็เนื้อเยื่ออีก 70%เนื้อเยื่อมันแพงนะฮะ
ยังยัง
ณวันนี้ต้นอยู่ประมาณ 2,000 บาท
อืม
แต่ถ้าเพาะเม็ดเนี้ยต้นละประมาณ100ถึง300 บาท
ครับ
เราปลูกเพาะเม็ดเพื่อจะเอาตัวผู้มาไว้เก็บเกสรผสมกับตัวเนื้อเยื่อ
ซึ่งที่นี่เราจำหน่ายเนื้อเยื่อที่เป็นถ้าถ้าถ้าสมมติว่ามีใครสนใจอยากอยากติดต่อมาว่าจะซื้อ
อ่าสำหรับคนที่สนใจอยากปลูก
ครับ
อาอยากแบ่งไปผมมีต้นกล้า เนื้อเยื่อที่กล้ารับประกัน
อืม
อ่าแบบไม่เพี้ยนไม่มีการหลอกลวง
พี่ตู่ฝากบอกคนที่แบบยังลังเลว่าเอ๊ะต้นละสองพันอุ๊ยมันจะคุ้มกับการซื้อไหมซื้อไปแล้วงี้ฝากฝากฝาก
นะครับ
confirm แล้วก็ยืนยันตรงนี้หน่อยครับ
สำหรับคนที่อยากจะปลูกอินทผลัมนะครับต้น
อ่าครับ
2,000 บาทไม่แพงครับ
อืม
คุ้มค่า ถ้าว่า 2 ปีได้ผลผลิต 20,000กว่าบาท กับการลงทุน 2,000 บาท
อ่า
มันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมาก
ครับ
แต่เราควรจะเริ่มต้นจากที่มันถูกต้องนะครับ แล้วเราก็จะได้ผลผลิตตามความต้องการของตลาดนะฮะแต่ถ้าเราลงแบบ
อ่ะเดินด้วย
ไม่ถูกนะครับ ลงแบบความเสี่ยงอย่างเช่น
เออ
ในส่วนของ
อ๋อแบตแบตหมด
อ่าเพาะเม็ดอย่างเงี้ยนะฮะเราจะมีความเสี่ยงนะครับเรื่อง
ไม่เป็นไร มันมันเตือนเฉยๆไม่เป็นไรครับใช้ได้อยู่
นะฮะ เรื่องเพาะเม็ดนี่เราจะมีความเสี่ยง ตรงที่ว่าเราไม่รู้ทิศทางของมันอารมณ์ของมันอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะไม่อร่อย เราก็จะติดฝาด
แล้วแล้วแบบเนี้ยผมถามหน่อยว่า สมมุติว่าถ้าเกิดเราจะเอาไปปลูกแล้วต่อยอดพัฒนาสายพันธุ์คือได้ได้ไหมหรือว่าไม่ได้แล้ว
บูถ่ายรูปผอให้หน่อย
จริงๆตัวนี้ได้อย่างเดียว เอาไปประดับ
จบแล้วใช่ไหมครับตัวนี้คือจบแล้ว
จบแล้ว จบแล้วถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นตัวเมียก็ต้อง
ถ่ายรูปผอให้หน่อย
ไม่เอาไม่กินยอดก็ต้องเอาไปประดับ
อ๋อ ครับ
นะฮะแต่ถ้าเป็นตัวผู้ก็เก็บเกสรไว้ผสม
กินกินยอดนี่แบบไหนพี่เหมือนมะพร้าวเราเนี่ยเลย
เหมือนมะพร้าวเราเลยอร่อยครับ
อ๋อ ครับครับครับ
นะฮะ
โอเค
ก็ถ้ามาให้ช้ากว่านี้นะครับ จะมีเป็นเทศกาลแล้วตำอินทผลัมผลสดจะอร่อยมาก
เดี๋ยวช้ากว่านี้ตอนไหน EP สองนะ
อี
EP สองนะ
EP
อ่า
ช้ากว่านี้
สอง
ต้องดูต้องต้องฮะก็
เดือนไหนเดือนไหน
ครับเพราะว่าอินทผลัมต้องบอกเลยว่า อร่อยมาก อ่า มาชิมชิมไอ้ตรงนั้นแล้ว เดี๋ยวให้มาชิมผลเพราะอ่าอ่าผลผลอ่าอ่าจากอ่าผลผลสดของอ่าเพาะเพาะสายพันธุ์เพาะเลี้ยงได้เยื่อนะครับ
เฮ้ยพี่ผลสด
โอ้ย
ชชิมได้เหรอ
อันนี้ชิมได้เลยขอดิดเด็ด
ฝาดฝาดไหมพี่
นิดนิดหน่อยหน่อยนะครับนะฮะ
อ๋อดิบๆอย่างนี้ก็กินได้
กินได้ครับนะฮะ
เออฮะ
อือฮึครับนะฮะ
ผลผลดิบนะครับ
ฮะอ่าวิธีเดี๋ยวผมผมอ่ะบอกวิธีการกินอินทผลัมที่ถูกต้องนะครับเอ่อการกินอินทผลัมต้องมีวิธีนะครับ
เอานะ อ่ะ มา
ถ้ากินแล้วกัดแบบกัดแบบครึ่งอย่างเงี้ยฝาด เพราะว่าความฝาดมันอยู่ตรงเปลือก
อ้าวเหรอ
แต่ถ้ากินแบบให้ถูกต้องกัดแบบตามยาว จะไม่ค่อยฝาด เพราะว่าเราเราผ่าออกไปนะครับ อย่างเงี้ยนะครับครับ
เฮ้ยเพื่อนๆ มีวิธีกินด้วยนะ
ครับ
ถ้ากินแบบนี้ฝาดนะครับต้องต้องกินแบบนี้นะ
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวผมลองแบบนี้ก่อนได้ไหม
โอเคไหมคะ
เออฝาดจริงครับเพื่อนๆ เอาใหม่
แต่แต่ต้นอ่อนอ่ะ
เอามา
มันมัน
ไอ้เมื่อกี้ฝาด เอาเอาทางนี้นะ เออรู้สึกดีกว่าเดิมเยอะนะ
นะแล้วอินทผลัมมันจะฝาด
แต่ก็ฝาดอยู่มันยังมันยังไม่ไม่สุกมันฝาดอยู่
มันยังไม่สุก
มันจะฝาดคำแรก
อืม
มันจะฝาดคำแรกพอเคี้ยวไปเรื่อยๆ แล้วมันจะมันฮะ
อ๋อ
อร่อย
เพื่อนๆ ถ้าเราเคี้ยวไปมันจะเป็นมันนะ มันไม่ใช่อินทผลัมนะ
เป็นมุกเป็นมุก
อ่า
อืม
นี่ต้นสี่ปีครับ
สี่ปีอ่ะ
สี่ปีครึ่งแล้วธนะธนะวันนี้นะครับครับ
อย่างนี้เราเราตัดเม็ดได้เลยใช่ไหม
เอาเม็ดไม่เม็ดไม่เขาต้องกินอย่างเดียว
เอาเหรอ
ครับอ่าฮะ
อันนี้เม็ดมันอ่อนพออ๋อเห็นเม็ดอ่อน
อือฮึ
ไปตำสิ ตาม
ครับจะประมาณนี้ครับอ่าฮะ
ไปไหนต่อ
ลงลง YouTube
ไปไหนกันดี
หรือเรามาดูแบบ อ่า
ฝากช่องไอ้ครู bobby นะครับ เข้าไปกด subscribe ด้วยนะครับ
ช่องช่อง YouTube ช่อง YouTube
เดี๋ยวไปกด
เดี๋ยวค่อยไปแชร์ต่อครับเนี่ยดูครับหากี่ช่อครับน้องนับดูเอาใครนับใครนับเก่งอะครับ
อันนับเสียปูกี่ช่อ
ไอปูนับดิ
เอาเอาเอาให้ให้
หนึ่ง
นับดูครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
โอ้โห
อันนั้นมันคือเลข สองสิบสามใช่สาม
ตกลงสิบสามช่อใช่ไหม
สิบสาม อ่าตีราคาด้วย
อ่าสิบสามช่อก็ก็ช่อละห้ากิโล
ห้ากิโลอ่ะ
ครับฮะเจ็ดสิบห้ากิโลฮะ
อันนี้ลูกใหญ่นะ
คุณ
ถ้าราคาขายแบบปีที่แล้วกิโลละห้าร้อย
คูณห้าร้อย
นะฮะ
ปีนี้
พอดีผมสมัยเรียนมัธยมตกคณิตศาสตร์คิดไม่เร็ว
สามหมื่นห้า
เดี๋ยวกลับไปคิดเครื่องคิดเลขให้
อ่า
คิดเอาเองนะฮะ
เอ่อผู้จัดการ มารับผอหน่อยจ้ะ
ผู้จัดการโอ้ผู้จัดการ
ครับ
จัดการ
เดี๋ยวพอดีโอกาสได้เจอผู้ผู้จัดการหนุ่มนะครับ
ตบมือเองเลย เป็นน้องหรือเป็นพี่ผม
เป็นน้องค่ะ
น้องใช่ไหม
น้อง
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 หนูเอง
น้องอ่า
น้องชาย
น้องเป็นน้องครับสวัสดีครับ
ค่ะน้องชายค่ะ
อ่าผู้จัดการสามารถก่อแก้วนะครับ เป็นผู้จัดการฟาร์มบ้านนา
อืม
บ้านเราในส่วนของการดูแล
ผู้จัดการหนุ่มหล่อแต่น้อยกว่าเจ้าของฟาร์มนะครับ
นะฮะ
แล้วก็น้อยกว่าพอนะ
พอ พอพอบอยของโรงเรียนบ้าน
อ๋อ
สวัสดีครับ
ศรีภูมิครับนะฮะ
อันนี้อันนี้ให้อันดับหนึ่งจัดอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งส่งงานให้กับทางผู้จัดการเขาจะเป็นคน present ว่าอินทผลัมเป็นอะไรต่างๆนะครับ ทุกเรื่องถามได้ยกเว้นว่ามีแฟนกี่คนแล้วถามไม่ได้ครับ
ห้ามออกสื่อใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวถามผู้จัดการก่อนว่า อินทผลัมเนี่ยนอกจากที่เราจะไอ้ไอ้นี่ดิบดิบได้ใช่ไหมครับ
กินได้
แต่แต่โดยปกติเขาไม่ทานดิบ
ใช่ครับ ถ้าทานสุก
สุกนี่คือ
ครบร้อยห้าสิบวัน
เป็นผลไม้เคี้ยวเล่นๆหรือเราสามารถเอาไปไปทำเป็นอย่างอื่นได้ไหม
ก็แปรรูปได้
เช่น
เช่นน้ำอินทผลัมก็ทางทางสวนก็จะส่งเป็นบริษัทบริษัทเขานำไปแปรรูป ก็มีผลิตภัณฑ์แปรรูปเป็นน้ำอินทผลัมผลสดก็มีแต่มันอยู่ได้แค่สองเดือน
ไม่เรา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 ส่งบริษัทอย่างเดียวใช่ไหมเราของเราเองเราได้ทำไหม
ขายหน้าสวนด้วย ขายหน้าสวน
หมหมายถึงว่าที่ที่บ้านฟาร์มบ้านนา บ้านเราเนี่ยเราได้
ทำเป็นน้ำ
ทำเป็นน้ำทำแปรรูปอะไรไหมครับ
อ๋อไม่ครับ ส่วนมากจะขายเป็นผลสดอย่างเดียว
อ๋อ
ใช่ครับ แต่แปรรูปจะมีทางบริษัท WDP ก็คือที่ทางฟาร์มเป็นสมาชิกอะไรมีหุ้นอยู่อะไรเงี้ย
ครับเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
โซนเนี้ยสามสิบสาม
มีมีโซนไหนอีก
มีอีกโซนหนึ่งฝั่งนั้นส่วนมากจะเป็นคอกวัว แต่ก็จะเป็นเลี้ยงวัวเนื้อ แต่ก็มีอินทผลัมบางส่วนแต่ไม่เน้นเน้นฝั่งนี้เป็นอินทผลัมคือแบ่งเป็นโซน
แล้วผู้จัดการรู้ไหมว่าทั้งหมดในในฟาร์มเรามีทั้งหมดกี่ต้นเนี่ยตอนนี้
ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่
เอาเอาเอารวมๆหรือเอาเฉพาะเนื้อเยื่อเพราะแต่
เอาเอาที่เป็นต้นใหญ่แล้วที่เรามีเนี่ย
ต้นใหญ่
ที่ที่เราปลูกในสวนเราเนี่ย
ก็คือผมนับทั้งหมดดีกว่าคร่าวๆก็ประมาณห้าร้อยกว่าต้น
ห้าร้อยกว่าต้น
ก็มีมีเลาะออกบ้าง เช่นเนี้ยก็มีรอยเลาะออก
อืมอันนี้ปลูกแทนใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันตายเหรอ
ไม่ก็คือเป็นเพาะเมล็ดไม่ไว้เยอะ ก็คือไม่เน้นสำนักเน้นเป็นเนื้อเยื่อเพาะเมล็ดจะเน้นเป็น
อ๋อ
ตัวผู้มากกว่า
เฮ้ยอย่างอย่างอย่างที่เราเห็นนี่เป็นเนื้อเยื่อทั้งหมดแล้วครับ
เนื้อเยื่ออยู่สองแถวเนี้ยครับ นอกนั้นเป็นเป็นเพาะเมล็ดสามแถว จริงๆเพาะเมล็ดต้องการปลูกให้มันเป็นตัวผู้ซะมากกว่า
เออแพนไปครับ แล้วแล้วไอ้ความแตกต่างของเพาะเมล็ดกับเนื้อเยื่อมันเป็นแบบไหนอะ
เพาะเมล็ด ก็คือตั้งแต่การเกิดเลยแล้วกัน การกำหนดเพศ ก็คือเพาะเมล็ดมันกำหนดเพศไม่ได้ สมมุติเราเมล็ดไปเพาะร้อยต้น
อ๋อ
อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์อะห้าสิบห้าสิบหรือหกสิบสี่สิบแปดสิบยี่สิบก็เป็นได้ใช่
เป็น ตัวผู้ แล้วมันไม่เกิดผลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวผู้ส่วนมากจะมีผลถือว่าดีนะครับ ได้เกสรสำคัญ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเมียอย่างที่ว่า มันแทบไม่มีเนื้อให้กิน หรือลองชิมดูได้ครับ ฝาด
มันมีตัวเมียตัวผู้
นอกนอกจากกำกำกำหนดเพศไม่ได้
เอออันนี้ผู้จัดการบอกว่าชิมเหมือนกันแสดงว่าต้น
อันนี้จะเป็นเพาะเมล็ด
อ๋อหมายถึงว่าให้ลองชิมไปที่เพาะเมล็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็เพาะเมล็ดกับเนื้อเยื่อ
ต้องชิมทางนี้นะ
ได้
อ่าไม่ใช่ทางนี้นะครับทางนี้นะ
อันนี้คือเพาะเมล็ด
แบบขวาง
ฝาด
ผู้จัดการไม่มีแบบเหลืองให้ชิมเหรอครับ
เหลืองมีตอนนี้มันยังไม่สุกมันยังไม่ครบร้อย
ค่ะ
มันก็ฝาดอะใช่ป่าวะฝาด
ฝาดมาก มันต่างจากอันเนี้ย อันนี้ถ้าเอาเปลือกออก ถือว่ารสชาติเริ่มติดหวานนิดนึงแล้ว ถือว่าพร้อมกินได้แล้ว
หมายถึง อ๋อหมายถึงเอาไอ้กระดาษออกใช่ไหม
มันมันยังฝาดเปลือกใช่ครับ ถ้าเป็นเนื้อเยื่อ
อ๋อเมื่อกี้ได้ได้ชิมแล้ว
ใช่เนื้อเยื่อมันมันจะจะฝาด จะฝาดแค่
ว้าว
พี่
เปลือก
พี่ตูเอา
ตู่เอาไม้ชิมแล้ว
ตอนยัง
มาชิมแล้ว
อันนี้คือเหลือง
นี่อันนี้มันจากต้นไหนครับ
อันนี้มาจากกาญจนบุรีครับ เป็น
อ๋อไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอ
ครับบอลองชิมดูครับ เป็นผลสดนอกฤดูกาลนะครับ
อันนี้คือตอนมาสุกมันจะเหลืองแบบ
ปลูกเองใช่ไหม
ลองมาเลยครับชิมด้วยกัน
อะอันนี้ปลูกเองจากการใช่ไหมพี่
ชิมบ่อยแล้วใช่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 
อ่าชิมด้วยกันครับ
อ๋อ
ผมมีแล้วครับอ่า
อ่า
อันนี้ของสวนจังหวัดกาญของ
อือฮึ
พี่ตู่ค่ะ
ที่กาญจนบุรีเลยนะครับ
จ้ะ
ต่างกันไหมพี่ตู่เกี่ยวกับดินไหมครับผมถามก่อนส่วนส่วนการหวานกว่า
เอ่อ ไม่ค่อยต่างครับ
หรือที่นี่หวานกว่าหรือ
แต่เรื่องเรื่องดินนี่เกี่ยวครับ เรื่องดินก็เกี่ยวแต่ว่าบังเอิญ
ไม่ได้ด้อยกว่ากันนะ
สวนที่กาญจนบุรีดินที่นู่นกับดินที่นี่เหมือนกัน
อืม
แต่ละพื้นที่ดินคือตัวแปร
ฉะนั้นแบรนด์ที่มาจากบ้านนา บ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นของกาญจนบุรีหรือที่นี่ ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันอ่าผมมี
อร่อยอะ
อ่าสวนอ่าไร่หัวใจมีรักที่กาญจนบุรีนะครับผลผลิตที่ออกมาปีที่แล้ว
นายหมดไทยเพชรมด
อืม
ออกมาแล้ว
เรียนมาตุกเตี้ย
เหมือน
เหมือน
เหมือนที่นี่หลายมีจุดเด่นคล้ายๆกันที่นี่
พอหนูมูฟก่อนนะ
ไปไหนครับ
เพื่อนจะกลับบุรีรัมย์
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ทันฝนไม่ทัน
เอาเพื่อนๆ หวานจริงฮะ คุ้มค่า คุ้มค่ากับการปลูก
มันเทียบกันกับอันนี้แล้ว
ไม่แล้วคุ้มค่ากับการซื้อนั่นแหละอะก็สำหรับคนที่ที่มองว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์นะครับ จริง ๆ แล้วผมไปดูในในใน YouTube แล้วแหละนะครับ ศึกษามาได้สักสักพักหนึ่ง แต่ต้องบอกว่าแค่แค่เบื้องต้นนะพี่ก็มันเป็นพืชเศรษฐกิจที่ใคร ๆก็อยากปลูกตอนเนี้ยนะครับ แล้วก็รสชาติหวานอร่อย แล้วก็รู้สึกว่าทานได้ทุกวัยนะ ไม่ได้มีมีผลอะไรแบบ มันเป็นความหวานแบบธรรมชาติ
ก็ อ่าคุณประโยชน์ของอินทผลัมต้องบอกเลยว่ามีคุณประโยชน์เยอะมาก
ให้พี่ตู่แนะนำดีกว่า
เอาง่ายๆเลยนะครับความหวานเป็นโมเลกุลเชิงเดี่ยวนะฮะที่มีความหวานชนิดเดียวกันกับตัวเดียวกันกับน้ำผึ้ง
ครับ
ก็คือเป็นอ่าความหวานที่สามารถซึมซับเป็นพลังงานได้เลย
ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าน้ำผึ้งมีประโยชน์สรรพคุณเยอะแยะมากมาย
นั่นแหละนั่นก็คือ ในความหวานที่มันมีในโลกนี้มีอยู่สองอย่างมีอยู่ที่กับน้ำผึ้ง
ครับ
กับอินทผลัมที่เป็นความหวานที่สามารถทานไปปุ๊บแล้วมีพลังงานได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องไปเหมือนน้ำตาลหรืออะไรต่างๆ ที่จะต้องไปเผาเผาไหม้เผาผลาญแล้วให้เป็นพลังงาน อันนี้สามารถซึมซับให้เป็นพลังงานได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวของเปลือกมันมีสารเทนินนะครับ ที่มันจะมีออกมาเป็นแบบนะฮะเป็นแบบเป็นแบบที่อ่าฝาดฝาดๆนิดนึงมันคือตัวเคลือบกระเพาะ
ครับ
มันเป็นการเคลือบกระเพาะแล้วพวกที่เป็นอ่าโรคกระเพาะ จะทานอินทผลัมจะดีมาก แล้วสำหรับคนที่ทะท้องผูกทานอินทผลัมดีมากเลย การขับถ่ายเพราะว่าตัวอินทผลัมจะมีจะมีอ่าไฟเบอร์
อ่ะ
เยอะที่จะเป็นกาก
ครับ
ในในทำให้ว่าระบบการขับถ่ายของเราจากปกติเราถ่ายถ่ายอ่าถ่ายยากพอทานอินทผลัมถ่ายได้ถ่ายดีครับ
เหมาะกับคนอ้วนดิทั้งนั้นคนที่ถ่ายยากๆหน่อย ที่มีปัญหาระบบขับถ่าย
ก็ ก็ค่อนข้างตอบรับมานะครับ หลายหลายคนนะครับ โดยเฉพาะอย่างน้ำสกัดเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะพาผอไปทานที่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 ช็อปนะฮะ
นั่นเนี่ย ครับ
น้ำสกัดที่เป็นน้ำของอินทผลัมเนี่ย จากที่ผู้ป่วย ผู้ป่วยที่เป็นป่วยเป็นเป็นป่วยอาการหนักอะ่ะ
อ่า
ทานข้าวไม่ได้
ครับ
ทานอาหารไม่ได้
ครับ
แต่พอได้น้ำอินทผลัมไป
แล้ว
ทานได้ เพราะมันเป็นน้ำ
อืม
แล้วทำให้ว่าเขามีหน้าตาเนี่ยเขาจะสดชื่นทันทีเลยเพราะอะไร เพราะว่าความหวานของตรงนั้นมันคือพลังงาน
ครับ
แล้วมันเป็นมันเป็นแบบในรูปแบบน้ำอะมันก็เลยเลยง่ายเลยดีอ่ะแล้วก็หลายหลายคนที่เป็นผู้ป่วยอ่ะทานน้ำอินทผลัมแล้วรู้สึกว่ากลับมามีมีความกระปรี้กระเปร่ามีความสดชื่น
ครับ
นั่นก็คือสิ่งที่ผมกล้าบอกแล้วว่าใช่ครับไอ้เรื่องนี้เรื่องจริงครับ
อืมอ่ะฝากพี่ตู่ EP นี้ EP สุดท้ายเอ่อช่วงสุดท้ายนี่ฝากว่าสำหรับคนที่อยากจะปลูกอินทผลัมฝากหน่อยว่ามันปลูกง่ายหรือยากแบบไหนแล้วถ้าปลูกแล้วคุ้มค่ายังไงให้ฝากช่วงนี้หน่อยครับ
ปลูกอินทผลัมนะครับ <coughs> ก็ขอบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรที่ว่าง่าย แต่ว่าถ้า